เฮ้ยแปลกๆครับผมฮะเราเจอรถ2คันจอดอยู่ที่ม่านรูดโมเทลเดี๋ยวก่อนนะแปลกๆล็อกประตูด้วยเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยพวกนาย2คนแจ็คดูนี่เพื่อนกดกิ่งดิผู้ชมครับเรามาดูกันนะครับผมฮะ ว่าจะมีผู้ สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> ทำอะไรเอ่ยฉันเห็นตรงนี้มันจอด2คันน่ะหน้าบ้านเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนะ อ้าวเฮ้ยคุณผู้ชมชัดเลยชัดเลยคุณผู้ชมฮะแม่งพาสาวเขามาลูดมึงเป็นคนยังไงเนี่ยฮะอย่าบอกนะลังสิต relationship อย่างนั้นเหรอ What are you doing ผู้ชมครับพวกนายสองคนมาทำอะไรกันที่นี่นี่ เกินไปเลี้ยวอ่ะนี่ไงผู้ชมครับ <laughs> ก็พาสาว <laughs> ดูสิมีอะไรหรือเปล่าดูผู้ชมหาปิดม่านด้วยนะครับผมโอ้ย กูโดนเบน เพราะฉันรู้ความจริงของพวกเธอสองคนสินะเธอจึงแบนฉันออกจากบ้านของเขาผู้ชมครับผมโดนแบนออกจากบ้านเพราะว่าผมรู้ความจริงครับผมแม่งเกมเด็กน้อยนะเกมเนี่ยแต่คุณดูผู้ชมฮะเนี่ยผู้ชมดูโมเทลเห็นไหมฮะผู้ชมม่านรูดนะครับผมฮะแล้วแม่งไปรถจอด2คันแบบนี้ใครก็สงสัยผู้ชมเกมนี้แม่งร้ายกว่าที่เราคิดผู้ชมครับ <laughs> น่ากลัวจังเฮ้ยผู้ชมครับนี่มันร้านค้านี่ Book Dinner นะครับผู้ชมครับผมมีพ่อค้าอยู่ด้วยโอเคครับขออนุญาตแวะกินเพราะหิวนะครับผม Hi สวัสดีเชฟ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีให้ฉันเสิร์ฟอะไรให้นายหรือเปล่าโอเคครับผมพิซซ่ากันแล้วกันอยากกินพิซซ่าแต่ว่า ผู้ชมครับผมพิซซ่าทำไม่ได้ว่ะมันต้อง บัส นี่ครับผม <laughs> ไม่เอาสับปะรดผู้ชมครับหวังว่าเชฟจะเข้าใจเพราะฉันไม่ชอบใส่สับปะรดในพิซซ่าโอเคไหมเชฟ โอเคชัวร์เปปเปอโรนี่โย้ยอันนี้มันรู้จริงครับผมฮะเปปเปอโรนี่ก็คือแบบว่าพิซซ่าที่มันแบบเหมือนไส้กรอกนะไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับผมฮะนั่นแหละฮะอุ้ยเดี๋ยวกำลังทำนะครับผมผู้ชมฮะกำลังทำว่ะกำลังทำว่ะเดี๋ยวไม่เดี๋ยว โอ้ไฟ ไหม้เชฟ นี่มึงทำไม่สนใจไฟเลยเด้เดี๋ยวไฟไหม้ เชฟยังไม่หยุดทำอีกเอาเสร็จแล้วนะครับผมอายุโอเค นายโอเคใช่ไหมเพื่อนไฟคอกนายขนาดนั้นนะแต่เราก็ได้พิซซ่ามาแล้วนะครับผมผู้ชมฮะ อ่ะเอาเงินไปค่าพิซซ่าเรียบร้อยครับผมผู้ชมครับ thank you โอเคครับผมเรานั่งกินกันแล้วกันนะฮะผู้ชมบอกเลยครับผมแบบนี้นะครับผมช่างเพลินจริงๆแล้วนะก็ยัง <laughs> ปีกันไม่เสร็จนะครับผมไปบ้านหลังนั้นนะครับผมผู้ชมฮะที่มันเบนเราไปแม่นานเกินไปเร็วนะผู้ชมแค้นจัดครับผมเราต้องมีน้ำกินนะครับผู้ชมครับขอน้ำเขาหน่อยผู้ชมฮะ ฉันขออะไรดื่มหน่อย ขอให้ดื่มนะครับเชฟ you got it ได้เลยโอเคครับผมผู้ชมโอ้ยไปเอาน้ำมาให้ผู้ชมครับมึงแอบดื่ม <laughs> แอบดื่มใช่ไหมเมื่อกี้แอบดื่มหรือแอบถุยน้ำลาย <laughs> เรียบร้อยครับผมเขาให้น้ำมาแล้วนะครับผู้ชม บริการดีของผู้ชมครับ น้ำฟรีหรือเปล่าโอ้น่าเกลียดจัดขอกินน้ำฟรีผู้ชมครับน่าเกลียดจัดเลยเราเฮ้ยให้ฟรีเหรอ เอาว่าผู้ชมให้ฟรี thank you ขอบคุณมาก มันฟรีถ้าเกิดคุณสั่งอาหารกับเครื่องดื่มโอเคครับผมเมื่อกี้เราสั่งอาหารเราเลยได้น้ำมาฟรีนะครับผมเฮ้ยร้านนี้ดีจัดผู้ชมครับผมฮะบริการถึงใจ bye bye อาหารอร่อยมากบริการถึงใจเอาไปเลย5ดาว อะไร again thank again หรือว่าแบบว่ากลับมาใหม่ใช่ไหมฮะแล้วกลับมาอุดหนุนใหม่นะโอเคครับผม ได้เลยไปกันต่อดีกว่าครับผม roleplay ดีๆจากร้านอาหารนะครับผมผู้ชมฮะเอ้ยตำรวจ ผู้ชมครับผมตำรวจร้านนี้อร่อยมากอย่าลืมนะแต่ว่าใส่กางเกงหน่อยก็ดีคุณตำรวจไปกินจริงด้วย <laughs> ดีดีดีร้านนี้โอเคครับผมถือว่าแนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับผมไอ้นั่นก็ยัง relationship รังสิตกันอยู่เลยนะครับผมแล้ววันนี้ผมได้มาเจอด้านมืดของ Brookhaven roleplay ครับผมฮะหากคุณเป็นเด็กน้อยคุณอาจถูกล่อลวงได้วันนี้เราจะมาโดนล่อลวงกันนะครับผมฮะสวัสดีว้าวตากะล็อกตากะล็อกคืออะไรมันแปลว่าอะไรตากะล็อกภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่ะผู้ชมแต่ว่าพี่แต่งตัวโฉดเฉี่ยวมากเลยน่ากลัวจังเกมเด็กวะเนี่ยเหมือนเขาจะอยู่อะไรสักอย่างแต่ว่าโดนเซ็นเซอร์นะครับผมฮะแล้วนี่ใครลากกู ไปไหนพาไปไหน Do you have อะไร girl เขาน่าจะหมายถึง girlfriend นะครับผมผู้ชมฮะเขาถามว่าเรามีแฟนแล้วหรือยังใช่ไหมชัวร์ดูจากเซ็นเซอร์พิมพ์ไม่ได้เจ๊ไหนแฟนจริงนะผู้ชมฮะเขาถามว่าเรามีแฟนหรือยังเราตอบแล้วกันว่าไม่มีนะครับผมผู้ชมเราลองตามน้ำไหมผู้ชมฮะว่าเขาจะทำอะไรนะครับผมผู้ชมฮะซึ่งมันผิดกฎนะครับผมว่ามันต้องมาล่อลวงเด็กแน่ๆเลยว่ะเจ๊จะทำงี้ไม่ได้เยี่ยมเลย <laughs> เจ๊เยี่ยมอะไรย่ะ Do you want เธอต้องการอะไรไปเดท เดทอย่างนั้นเหรอ online dating อันนี้คือผิดกฎแน่นอนกับฉันไหมเราต้องปฏิเสธนะแต่ว่าผมอยากรู้ว่าเขาจะไปถึงขั้นไหนผมขออนุญาตแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะว่า เขาจะไปเดทตรงไหนหรืออะไรยังไงนะครับผมฮะโอเคแล้วแต่งตัวโคตรน่ากลัวคำเอาว่าคุณผู้ชม เขาพาผม <laughs> ขี่รถไปแล้วเราจะไปดูกันนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับผมจะล่อลวงเราไปเดทที่ไหนอันตรายนะคุณผู้ชมฮะเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นเด็กไงเพราะว่าเราแต่งตัวเราแบบเป็นไซส์เด็กนะครับผู้ชมฮะเป็นโลเด็กน่ะ เขาจะล่อลวงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราโตแล้วไงเราลองตามน้ำไปดูเว้ย พามาขับผู้ชมมันพาเด็กมาผับแบบนี้เจตนา 18 บวกแล้วแต่เราตามนะครับผมผู้ชมฮะ ตามมา <laughs> กูพากูไปไหนอะ ไม่รู้ว่าแต่กูไปโอ้โหผู้ชมฮะแม่งน่ากลัวว่ะพาเรามาดื่มผู้ชมฮะ คำมานั่งโหบังคับกูนั่งด้วยโอเคตอนนี้เราอยู่ในเล้า PVP นะครับผม <laughs> ไม่อะไรยะสวัสดีพ่อหนุ่มเอาหายไปด้วยหูมันปิดไฟมึงปิดไฟทำไม ปิดไฟทำไมฉันจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวอะไรเริ่มอะไรหมายถึงเดทใช่ไหม เซนเซอร์ <laughs> นั่นไง raid แน่นอน what อะไรเป็นไงผู้ชมฮะ raid แน่นอนฮะ what your name นะครับผมเขาถามชื่อใช่ไหมอ่ะกูตอบนี้แล้วกันจอนนี่ชื่อเราชื่อจอนนี่ <laughs> จอนนี่เอาว่าผู้ชมแล้วเจ๊ทำไงต่อทีนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะมีคนมานั่งจ้องกันด้วยนะจับผิดแน่นอนมันกะถ่ายแน่นอนนะครับผมว้าวชื่อเพราะดีนี่ผู้ชมครับแบบนี้อันตรายแล้วนะฮะ อะไรยะเราอยู่ด้วยกันไหมเหรอ <laughs> ถามจริงฉันหมายถึงอะไรอะไอ้จอนนี่มันเรียกอะไรเรียกอะไรซิดซิน ซิดหรือว่าเขาเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้บอกฉันหมายถึง พิมพ์ไม่ได้แปลว่าอะไรสักอย่างแน่นอนที่ว่าโดนแบนแน่นอนครับผมว่า Can you be ต้องการจะมาเป็น ของฉัน อะไรต่อ แค่นี้ใช่ไหมหรือว่า ต้องการจะมาเป็นของฉันหรือเปล่าประมาณนี้ป้าผู้ชมเว้ยไอ้นี่มันล่อลวงเราขอเรียกแล้วกันผมฉันอยากจะกินมากกว่าฉันหิว Boy ขึ้นแบบนี้ชัวร์ครับผม boyfriend แน่นอนตอบเลยแล้วกัน no ไม่มันจะขอผมเป็น friend นะผมเห็นไหม friend จริงด้วยผู้ชมฮะ boyfriend ชัวร์มันกะจีบจริงด้วยนะครับผมทำไมถึงไม่เป็นล่ะยังจะถามอีกเหรอ เอาพิมพ์ไม่ได้ผมจะพิมพ์ว่า I'm kid คือฉันเป็นเด็กนะครับผมผู้ชมฮะพิมพ์ไม่ได้ am โอเค เค มา ID คิดไม่ได้เห็นไหมผู้ชมฮะมันแบนคำว่าคิดจริงด้วยนะครับผมน่ะเห็นปะ พิมพ์ไม่ได้งงอ่ะดิกูก็งงเหมือนกันตอนเนี้ยฉันเศร้ามากตอนนี้โอ้โหเศร้าเลยผู้ชมครับ I'm boy ฉันต้องการใครสักคน เว้ยทรงแบบนี้เหงาใช่ไหม Can you นายจะนายโอ้นั่นไง B นายจะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นของฉันโอ้โหผู้ชมครับ นี่แม่งทรงเจ๊จริงๆฮะทรงเจ๊เลี้ยงเด็กจริงอะไรอะ let's have อะไรเดทนะครับผม โอเค on พาไปเดทที่ไหนเนี่ย on อะไรอะที่ไหน hotel ไหม hotel หรือเปล่า restaurant โอเคครับผมภัตตาคารนะร้านอาหารใช่ไหมจริงๆมึงควรจะพากูไปตั้งแต่แรก โอเค go ไก่ปูกูไป ไปสิว่าเฮ้ย แต่พูดนี้ก่อนอะไรมีอะไรจะพูดก่อนนายต้องการอะไรวะเป็นของว่าและเชียวผู้ชมฮะ มันกาจะล่อจริงด้วยเป็นของฉันไหมผู้ชมครับถ้าเกิดเราไปภัตตาคารเราก็ต้องเป็นของมันนะครับผมฮะแน่นอน no สิว่าเฮ้ยไม่ฉันนะไม่ online dating หรอกนะแค่นี้ก็เกินพอแล้วโอเค โอเคอะไรแล้วอะไรไงต่อฉันจะไปหาคนใหม่ก็แล้วกันอ้าวโอเคเอาไปเร็วเจ๊ เจ๊ไปแล้วนั่นลูกติดใช่ไหมเจ๊กูว่าแล้วมายืนจ้องตั้งนานลูกติดนะครับผม <laughs> เอออะไรวะเนี่ยแม่งมาด้วยกันแน่นอนครับผมไอ้สองคนเนี่ยเว้ยเจ๊เจอเหยื่อรายใหม่เวทเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะเจ๊เอาคนเนี้ยว้าวนั่นไงผู้ชมฮะมุกเดิมเลย You look so cool นายดูเท่จัง เจ๊กจะตกเป็นเหยื่อนะจะตกเป็นเหยื่อเขาเจ๊ก และชื่อนายก็เท่มากด้วยผู้ชมดูแพรวพราวเจ๊แพรวพราวมากเทคนิคการหลอกเด็กนะครับผมฮะต้องชมก่อน <laughs> ไม่เจ๊ Do you have นะครับผม girlfriend แน่นอนถ้าให้ผมเดานะ Do you have girlfriend ชัวร์น่าไงชัวร์เลยตำรวจคุณตำรวจจับมันมันล่อลวงเด็กคุณตำรวจกูจะโอ้โหตีลังกาทำไมเนี่ยคุณตำรวจเห็นไหมเนี่ยเขาล่อลวงเด็กนะเฮ้ยเห็นไหมล่ะครับผมเป็นไงฮะอันตรายของจริงใครที่เล่นแบบนี้ก็ระวังกันด้วยเนาะ